เราจะได้เห็นไดโนเสาร์ในยุค สมัยก่อนว่ามันเป็นยังไงมั่งแล้วเขาออกแบบมาดีเนี้ยเขาออกแบบเหมือนให้มันสู้กันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Ikq LeBron
ในวันนี้เราก็จะมาดูนิทรรศการไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เขาบอกว่าอะไรบ้างดูสิ เด็กที่มีความสูงต่ำกว่าเข้า10เข้าฟรี
เข้าฟรี
ความสูง91ถึง120 เข้า50
120
บาทผู้ใหญ่เข้า100ใช่ไหมครับ
50 บาท ใช่ครับ
และคนที่ ผู้พิเศษสำหรับผู้พิการก็คือเข้าฟรีใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าผมก็ต้องเป็นเหมือนผู้ใหญ่นะครับทุกคน
ทำไมครับ
ผมเข้า100ผมสูงมากกว่า 120 เลบอนก็ด้วย
สูงเท่าไหร่ครับอ๋อโอเค เดบอลด้วยครับ
ใช่ว่าผมก็120 กว่าๆเนี่ยเต้เต้สูงเท่าไหร่เต้เต้ฟรี
โอเค พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าไม่มีการเสียเวลาเราไปกันเลยไป
แสดงว่าทุกคนเสียตังค์นะเพราะว่าสูงมากกว่า120หมดเลย
โอเคครับไปครับ นี่ตามรอยเท้าไปสิ โอ้นู่นไง
โอ้
เจอครับ
เจอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่ง
อันนี้ป้ายนี้เขาบอกงดอะไร
ห้ามเอาพิซซ่ากับน้ำโค้กเข้าไปครับ
ใช่ครับนี่ครับห้ามเอาแฮมเบอร์เกอร์กับน้ำไม่ใช่ห้ามนำอาหารทุกอย่างเข้าไปแต่เขาไม่มีรูปไง
อ๋อ <laughs>
โอเคครับมา โอเคพร้อมหรือยังครับ
พร้อมฮะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป ไหนครับ
นี่ฮะ
โอ้ย อันนี้เขาชื่อว่าซีตีปาตี
ติปาตีโอ้ก็ยังตัวเตี้ยกว่าคนเลยเฮ้ยอันนี้ค่ะขยับอันนี้
นี่
เนี่ยเราเจอไดโนเสาร์4 ตัวครับ
เขาสี่ตัว
ขยับได้ด้วย
ไดโนเสาร์คอยาว
แค่นี้หางขยับได้
โอ้ยเหมือน ไหมครับ
เสียง
เหมือนไหม เหมือนไหมครับพี่คิวน้องเลบอน
ขยับได้
เหมือนไหมครับ
เหมือนมากเลยครับ
เหมือนมากครับดูสิเขา โอ้ยดูตัวนี้ โอ้ว้าว นี่ครับตีตีปาตี
เฮ้ยตัวนู้นเขาเหยียบไข่อยู่ครับ
ตัวไหนเหยียบไข่
นี่
อ๋อแสดงว่าเขาหวงไข่ใช่ไหม
อาจจะเป็นแม่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
อาจจะเป็นตัวแม่
ตัวแม่นะครับหวงไข่ เคยมีนึกว่างูอย่างเดียวนะที่หวงไข่
ฮะ
เพราะว่าจงอางหวงไข่ ดูต่อครับดูต่อเลยครับ โอเค โอเคครับ โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วย
ตัวต่อไปฮะ
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ มาดูตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ขี่ได้ด้วยเหรอ แต่เขายังไม่ให้เข้าครับต้องไปถามเขาก่อน มีที่นั่งต้องไปถามครับว่าขี่ยังไง มาดูตัวนี้ดิคิว
ว้าว
อุ้ย โอ้โหดู
ฝังแบบ เป็นหนัก
โอ้โหมีข้างหลังแบบน้ำหนามชื่อว่า ดิมิโทรดอน
ชื่อโคตรยาว
ชื่อยาวไหม
แล้วตัวนี้เหรอครับคอยาวมันกำลังจะกินเราเห็นไหม แขนไม่ถึงอ่ะ
โอ้ย
ป้าทำให้มันว่าตัวนี้น่าจะเหมือนสุดแล้ว
เขาทำเหมือนนะครับเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวถามนี่ เดี๋ยวลองถามนี่สบายดีไหม เขาส่ายหัวไม่สบายเขาร้อนลูก เขาส่ายหัวครับ
ร้อนใช่ไหม
ใช่อ้าปากใช่
หิวไหม ทำไม ท่าเขาเหมือนตัวเงินตัวทองเลยฮะ
เหมือนอะไรนะ
ตัวเงินตัวทอง
เฮ้ยเขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันเหรอ เขาทำไงเลยบอลเขาทำท่าไงนะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปฮะ
ซื้อบัตรกิจกรรมนี่เขาบอกที่ร้านของเล่น แล้วน่ะแสดงว่าอันเนี้ย เขามีให้เราขึ้นไปนั่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อยากขึ้นไหม
อยาก พี่ครับถ้าจะขึ้นตรงนู้นต้องขึ้น
บัตร50 บาทครับ
บัตร50 บาทฮะ
นั่งได้นานขนาดไหนครับ
ประมาณ3 นาทีค่ะ
3 นาที โอเคครับ50 บาท3 คนเป็นเท่าไหร่นับสิ
50 บาท3 คนก็150นี่ครับทุกคนเราได้บัตรมาแล้ว3 ใบครับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเลย
มา
เจ้า
ทางนี้ครับ Dino Fest ย่อมาจากไดโนเสาร์ Festival
Oh yes daddy
ผจญภัยดินแดนไดโนเสาร์นะครับนี่
นี่ฮะ
แต่วันนี้วันอะไรอะ
ฮะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันศุกร์
อ้าวเป็นไดโนศุกร์ดิ
เฮ้ยพี่คิวใช่
สุ
ไม่ใช่
เสาร์อาทิตย์
อ๋อโอเค
หยุด2 วันเหมือนพี่อิคคิว2 วัน
นี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเป็นวันศุกร์เพราะว่าเด็กอาจจะไปโรงเรียนกันอยู่นะครับ นี่ก็มีไดโนเสาร์ครับอยู่ติดกับเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ นี่ครับ ก็ไม่เยอะมากครับแต่ก็ถือว่าหาดูยากนะครับ ไดโนเสาร์มารวมกันแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคไหมครับ ปกติเราไม่เห็นไดโนเสาร์ที่มารวมกันเยอะแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วว่าเราจะได้เห็นไดโนเสาร์ในยุค สมัยก่อนว่ามันเป็นยังไงมั่งแล้วเขาออกแบบมาดีเนี่ยเขาออกแบบเหมือนให้มันสู้กันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยฮะ
อ๋อครับ
แล้วมันก็สวยดีนะครับ แล้วมันอยู่แบบเนี่ยแล้วเราก็ได้เล่นได้อะไรด้วยฮะ
ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ
โอเคมากเลยครับ ผู้ใหญ่ตัวหนักไปไม่ได้
อ๋อเหรอเด็กไปได้
ใช่
อ๋อนี่หมายถึงที่เล่นเนี่ยครับ อ้าวเราลืมแนะนำนี่มีใครมั่งเนี่ย
มีเต้เต้
แนะนำตัวหน่อยครับ
มีอิคคิว
มีคิวเลบอนแล้วนี่ใครครับ
สวัสดีครับผมชื่อนาทีทัศน์วัน
โอ้
ชื่อว่า
ไม่ได้ยินเลยครับเปิดเสียงหน่อยเงียบไปเข้าไป สวัสดีครับพี่เขาด้วยไปได้แล้ว
นี่
สวัสดีครับ
ได้3ตัวนี้นะครับ3ตัวที่จอดอยู่เนาะ
นี่เหมือนขี่จระเข้เลย <laughs> เหมือนไม่ใช่ไดโนเสาร์เลยครับ อ้าวยังไงเอ่ย
หมดเวลาครับ
หมดเวลาแล้ว
ไปยัง
ออกทางไหนออกทางไหนครับทางนู้นครับเต้เต้ไปออกทางนู้นครับ
สนุกดีครับเพลินครับเพลินเพลิน
เพลินดีนะครับสนุกไหมครับเต้เต้
สนุกครับ
สนุกไหมครับพี่เลบอน
สนุกครับ
พี่คิวเป็นไงบ้างครับ
เพลินครับเพลิน
ฮะ
สนุกดีฮะ
โอเคครับไป ไดโนเสาร์หรือกินหมาเข้าไปนะครับ วันนี้สู้กันนะครับเนี่ยอุ้ยอันนี้มันทีเล็กหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็นทีเล็กหรือเปล่าครับตัวใหญ่หรือว่าแรปเตอร์ อะไรบอลเชียร์ตัวไหนครับ
ผมเชียร์ตัวนี้ฮะ
อ๋อมีแต่คนเชียร์ทีเล็กเหรอ
ไอ้ผมเชียร์ตัวนี้ครับเพราะว่าถ้าตัวนี้วิ่งเข้ามามันก็โดน
อ๋อโดนเขา
แต่มันกระพริบตาด้วยครับ
โดนเขาเสียบตาครับ ทีเล็กอะไรนะครับ
นี่มันนี้กับสาม
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ตัวนี้ด้วยอะไรกระพริบตาเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
อันเนี้ยทีเล็กอันนี้สาม
ไม่หนูอะชื่ออะไร
เนม
อ๋อน้องเนมนี่ครับน้องเนมนี่ ทีเล็กอะครับตัวนี้ชื่ออะไรนะมีเขา ตัวสามเขานะครับมีสามเขาเลยเหรอ อ๋อ นี่ครับน้องเนมนะครับน้องเนม
ตาได้ด้วยอ่ะ
โอเค หนึ่งสอง ตัวนี้ทำไมเหมือนเป็นไดโนเสาร์แก่ มีขนด้วย โอ้ตัวนี้โหดนะดูจากฟันแล้วแหลมคมมากเด็กๆเขาชื่อว่า เฉียนโจซอรัส ชื่อเหมือนเป็นแบบเฉียนโจเหมือนประเทศอะไรดี
จีน
เหมือนไดโนเสาร์ที่มาจากจีนนะครับเนี่ย ตาเปจารากับ ทอราโนดอนนะครับนี่
นี่ไงตัวนี้ขยับ
นิกโตซอรัสครับโหดูตัวนั้นดิ มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มันกินอะไรเข้าไป
นู่ ดูตัวนั้นดิ
แก่แล้วหรือเปล่ามันมีหนวดปีกด้วย
อะไรนะครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นตัวบินขยับปีกด้วย
ขยับปีกไหนไหนปีก
ตัวเล็กเขาตัวเล็กลูก
ไหนมีลูกด้วยเหรอ
นี่ฮะ
อ๋อ โหแต่เขามีเข่าด้วย
มันบินด้วยครับขยับปากแล้วมันบิน
อ๋อตัวไหนบิน อ๋อขยับปีกได้ด้วยแล้วเนี่ย
น่าจะแก่แล้วนะเพราะว่ามันมีหนวด
ตัวนี้ไม่ <laughs> มันไม่ได้แก่หรอกแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ของมัน
ตัวนี้น่าจะแก่ กินปลา
มันกินอะไรนะครับ
กินปลา
นี่ครับผู้รอบรู้น้องเนมมันกินอะไรนะครับ
ปลา
กินปลานะครับนี่ <laughs> พาราซอโลโลฟัส นี่ อุ้ยแม่กับลูกแม่กับลูก
เฮ้ยนี่ลูกอุ้ยลูกสีสวยอ่ะ
ผมมีลูกตัวเล็กด้วยครับนี่ โอ้โห โอ้ยนี่คือไฮไลท์ของงานนะครับตัวนี้ ชื่ออะไรครับ
ไอคอยาว
ไอคอยาว
ไอตัว
ยีราฟเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เป็นไดโนเสาร์ชอบกินพืชแล้วก็
โอ้ย เขาชื่อว่าจิราฟาไททัน นั่นแปลว่าตัวนี้มีวิวัฒนาการจากตัวนี้กลายเป็นตัวยีราฟใช่ไหม
ใช่
เพราะชื่อว่าจิราฟาไท ทัน
ว่าตัวเล็กกว่า
ยีราฟาไททันนะครับดู
ว่าตัว
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
อยากรู้จังเลยเขาจะปวดคอไหมเวลาเอาหัวขึ้นหัวลง
เขาไม่ปวดหรอกเพราะเป็น เขาเรียกเป็น
สปอร์ต
เขาเรียกว่าอะไรเป็นสัญชาตญาณของเขาเขาไม่เป็นไรหรอก
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยก็คือการมา
รีวิวไดโนเสาร์ครับรีวิวไดโนเสาร์ครับรีวิวไดโนเสาร์ครับ
รี เราไม่ได้รีวิวไดโนเสาร์วันนี้เราจะมาเที่ยวไดโนเสาร์นะครับก็สนุกดีนะครับผมก็ได้เห็นไดโนเสาร์หลายตัว
ใช่ มีทุกพันเลยครับ
แต่มันดีเพราะว่าค่าเราเนี่ย50 บาทเล่นได้ทั้งวัน
อ๋อคือถ้าออกไปแล้วเข้ามาได้ใหม่ตลอด
ค่ะแค่เนียน
อ๋อ โอเคครับ
ชิว ชิวๆครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe คนละ1 subscribe ก็เหมือนเป็นการสนับสนุนให้ผมกับเลบอนทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกีเวเลบอนคิวบอยคิว
บ๊ายบาย
เลบอน แฟมิลี่บ้าตอนนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ บาย
ปิดบ้าน
นี่ครับ
อ๋ออันนี้ใส่สีเขียวเข้าไปนะครับ
แล้วมันก็จะใหญ่ๆแบบพวง
น่ากินอ่ะ คือมองเนี่ยมันมองไม่ออกเพราะมันใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอกัดแล้วเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นสีนั้นใช่ไหม ลองกัดดูสิ
สักมั่มสักมั่ม
เนี่ยเขียวแล้วเห็นไหม
เนี่ยไฟเหรอ
ไอคิวลองสิ
สักมั่มสักมั่ม แบ่งกันหน่อยเด้
เป็นไงครับรสชาติ
โอ้
โอ้นี่อันใหญ่จัดครับ
โห ใหญ่มาก
เต้ขอบคุณครับ